สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold นะคะพบกับช่วงมณีนาฏเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะคลิปนี้ค่ะเป็นดวงชะตาของชาวเลข 4 ประจำเดือนตุลาคมนะคะถ้าคุณอยากรู้ว่าเลขรหัสชีวิตของคุณเป็นอย่างไรไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะเราต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดแล้วก็พ.ศ.เกิดบวกรวมกันทุกตัวเลยค่ะแล้วมันจะได้เลข2หลักและเราต้องบวกให้มันเป็นเลขตัวเดียวเท่านั้นเราเรียกว่าเลขวิญญาณหรือว่า soul number นะคะดึงลงมาตั้งไว้ก่อนค่ะและนำเลขวันที่เกิดอย่างเดียวค่ะ personal number ให้เป็นเลขตัวเดียวด้วยดึงลงมาแล้วใส่ทับมันก็จะเป็นเลขรหัสชีวิตของเรานะคะ เอาละค่ะคลิปนี้นะคะดวงชะตาของชาวเลข 4 คือคนเกิดวันที่ 4 13 22 และ 31 ในเดือนตุลาคมนี้อยากรู้ไหมคะว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวเลข 4 เนี่ยค่ะในเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่า ดีทีเดียวนะดีพอสมควรเลยล่ะค่ะไม่มีการขัดแย้งอะไรนะคะและที่จะโดดเด่นก็คือถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆอยากเปลี่ยนแปลงการงานใหม่ๆถึงเวลาแล้วค่ะเริ่มนับหนึ่งได้เลยเริ่มต้นได้แล้วนะคะจะไม่มีอะไรขัดขวางคุณได้แล้วก็ถ้าคุณได้มีการเริ่มต้นในเดือนตุลาคมนี้ค่ะมันจะเป็นรากฐานที่ดีคือนับต่อไปได้เลย 1 2 3 4 ได้เลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นส่วนใครที่ยังนิ่งอยู่ที่เดิมทำงานประจำอยู่เหมือนเดิมยังไม่ได้คิดอยากจะย้ายไปไหนหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงการงานเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่คุณจะเห็นความแตกต่าง นะคะจากที่ผ่านมาคุณอาจจะได้รับความรับผิดชอบใหม่ๆคุณอาจจะได้รับความรับผิดชอบใหม่ๆหรือว่าเจ้านายอาจจะมอบหมายงานบางอย่างให้คุณได้ทำแต่ไม่ต้องทำคนเดียวค่ะ อาจจะเป็นกลุ่มนะคะได้รับการทำงานกันเป็นทีมเลยทีเดียวและมันก็ประสบความสำเร็จอย่างน่าพอใจนะคะ ใครก็ตามที่ไปสมัครงานใหม่ในช่วงนี้นะคะคุณผ่านสัมภาษณ์แน่นอนถ้าคุณได้รับการสัมภาษณ์เมื่อไหร่ได้รับการติดต่อเรียกเข้าไปให้สัมภาษณ์รับรองยังไงก็ผ่านแต่ถ้าคุณไปทำข้อสอบอย่างเดียวมันอาจจะก้ำกึ่งนะคะว่าเขาจะเรียกเราในเดือนตุลาคมหรือเปล่าหรืออาจจะต้องยืดยาวมาเป็นเดือนพฤศจิกาก็เป็นไปได้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินการเงินยังชักหน้าถึงหลังยังถือว่าดีอยู่แต่ว่า ไม่มากนักนะคะเงินไม่สะพัดเพราะฉะนั้นถ้ารับเงินเดือนประจำเงินก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยส่วนถ้าค้าขายเงินก็ได้พอประมาณชักหน้าถึงหลังมีให้ใช้จ่ายอยู่ตลอดแต่ยังไม่มีเหลือเก็บนะคะและจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันจะเป็นช่วงเดือนแห่งการวางแผนทางด้านการเงินของคุณด้วยเดือนตุลาคมเนี่ยคุณอาจจะต้องคิดใหม่ทำใหม่วางแผนใหม่ว่าจะหาเงินด้วยวิธีไหนจะทำงานอะไรที่มันจะได้เงินนะคะอันนี้แหละถือว่าเป็นแผนแห่งความสำเร็จในอนาคตอันใกล้ของคุณแล้วล่ะค่ะนะคะมาถึงเรื่องของความรักชาวเลข4นะคะความรักเหมือนเดิมถ้าอยากรู้ว่าเดือนตุลาดวงจะเป็นยังไงในเรื่องความรักกลับไปย้อนดู3เดือนที่ผ่านมาค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วนะคะแล้วดำเนินชีวิตอย่างไรมันก็เป็นอย่างนั้นถ้ามันกระท่อนกระแท่นมันก็ยังเหมือนเดิมนะคะแต่ถ้ามันยังอยู่ดีอยู่ก็เหมือนเดิมเช่นเดียวกันค่ะส่วนคนที่อยากมีคู่อยากมีแฟนกับเขาสักทีหนึ่งเดือนนี้นะคะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นมีโอกาสมีแฟนได้เปิดรับสมัครคู่ครองคนรักคู่ใจได้เลยค่ะนะคะคุณจะพบเจอคนดีๆพบเจอคนที่โดดเด่นกว่าคนอื่นนะคะแต่แอบบอกนิดนึงถ้ามีมากกว่า1มี A มี B มี C นะคะคุณควรจะต้องเลือกคนที่แก่กว่าคุณหรือเลือกคนที่มีอายุมากที่สุดในบรรดาตัวเลือกทั้งหมดจะดีกว่าค่ะนะคะอันนี้เป็นทริคง่ายๆนะคะแต่ถ้าอยากให้การงานการเงินและก็ความรักดีนะคะอาจารย์แนะนำว่าชาวเลข4เนี่ยควรจะสวมใส่หิน Super Seven นะคะ Super Seven เขาเรียกหิน7พลังปาฏิหาริย์นะคะใส่เส้นเดียวติดตัวไว้ตลอดเลยเนี่ยจะเสริมดวงของชาวเลข4ในเดือนตุลาคมและเดือนต่อๆไปได้เป็นอย่างดีมากทีเดียวนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพอยากจะบอกแบบกำปั้นทุบดินเหมือนกันว่าเหมือนเดิมนะคะคืออย่างนี้สุขภาพเป็นอย่างไรอยู่สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะคะก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้นไม่หายกินยาไปให้ตลอดแล้วกันนะคะอย่าให้โรคกำเริบขึ้นมาได้เพราะจริงๆแล้วมันก็จะไม่กำเริบหรอกนะคะยกเว้นคุณลืมกินยาแต่ถ้าถามว่าแล้วสุขภาพโดยรวมเป็นอย่างไรไม่ได้เป็นอะไรเยอะนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะแบบว่าโดดเด่นขึ้นมาในเรื่องของสุขภาพนะคะระมัดระวังแล้วก็อาจจะต้องอย่าเดินทางไปไหนนะคะอยู่นิ่งกับที่ไม่ต้องเดินทางไปไหนหรือไม่ไปต่างประเทศได้ในเดือนตุลาคมนี้หรือไม่ขึ้นเขาลงห้วยอะไรเหล่านี้นะคะจะยิ่งดีค่ะอุบัติเหตุก็จะไม่เกิดนะคะส่วนเรื่องของโชคลาภโชคลาภเนี่ยมีพอประมาณมีทั้งตัวเองหาได้ มีทั้งมีคนให้โชคให้ลาภเรา คู่ครองพ่อแม่ญาติพี่น้องมีโอกาสให้โชคลาภให้สิ่งดีๆกับชาวเลข4ได้ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะชาวเลข4ในช่วงนี้นะอาจารย์แนะนำว่าให้ทำบุญสักนิดนึงคุณควรจะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการบริจาคทานโดยเฉพาะบริจาคเก้าอี้รถเข็นนะคะหรือว่าไม้ค้ำยันให้คนที่เขาขาหักให้เขาได้เดินสะดวกอะไรเหล่านี้นะคะจะเป็นกุศลแก่ตัวเองและดวงตัวเองก็จะได้เคลื่อนที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นในเดือนต่อๆไปนะคะ เอาละค่ะทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของชาวเลข4เป็นดวงชะตาที่มันจะเกิดขึ้นเฉพาะในเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นเมื่อเดือนเปลี่ยนไปอะค่ะตัวเลขที่จะส่งผลกับดวงชะตาก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะดังนั้นแต่ละเดือนดวงชะตาเราก็จะพบเจอเรื่องราวที่ไม่เหมือนกันอันนี้เป็นความมหัศจรรย์ของตัวเลขที่ตัวเลขบอกได้รายละเอียดทั้งหมดเลยทีเดียวค่ะแต่ถ้าคุณอยากรู้ตัวตนของตัวเองลึกๆชัดๆไม่เกี่ยวกับเดือนแล้วนะคะบริบททั้งหมดที่เป็นดวงชะตาของคุณนะคะอาจารย์ทำคลิปไว้หมดแล้วตั้งแต่ชาวเลข1ถึงชาวเลข9เลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้ค่ะเปิดดูกันได้แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปให้ถึงเพื่อนของเราด้วยนะคะเอาละค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ